สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมันก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง แล้วก็ได้เป็นส้มผักมานำครับ เอ้าเว้าหลายอย่างครับพี่น้องอยากจริงๆครับเมืองแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามถ้าไกลไกลเมืองแซ่บบ่าวต้อมครับ คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆครับ ว้าที่สุดพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม ครึ่งหม้อหน่อยหนึ่ง อื้อหือ สุดครับผม อืม อืม อื้อหือส้มผักเฒ่าแม่เพิ่นคั้นพี่น้อง อืม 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 ส้มพอดีพี่น้อง โอ้คำโปมๆ อืม อืมคำพี่น้อง อืม อืมของแซ่บพี่น้อง ตูดไก่ อืม ตูดไก่ใบขาว อืม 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 ตูดไก่พี่น้อง อืมแซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงกับส้มผักนี่โอ้ยเข้ากันคักขนาดพี่น้องครับถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพบ่มัมจังได๋ครับขอโทษขออภัยนำเด้อครับถ้าไผมักคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ